เพื่อ ความสดชื่นครับ นี่คือ มิ้นท์ครับเปปเปอร์มินท์ที่ปลูกไว้ในกระถาง วันนี้จะมาชำต้นเปปเปอร์มินท์กันครับ เด็ดกิ่งออกครับใช้กรรไกรหรือใช้มือเด็ดก็ได้นะครับ ตัดกิ่งมาเสร็จแล้วพอประมาณก็เด็ดใบออกลดกัน แช่ไว้ในน้ำ ใบนี้เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับไว้ใส่กับน้ำอ้อยเสริมกลิ่นให้หอมอร่อยชื่นใจครับ เก็บใบไว้ตัวนี้ไว้ชำปั้งได้แล้วครับ เปปเปอร์มินต์ครับ อีกสูตรหนึ่งของอ้อยตึงสดที่จะนำเสนอสู่ลูกค้าของอ้อยตึงสดครับแฟนคลับ ทีนี้มีอะไรมั่ง วัสดุก็คือวัสดุเพาะชำครับนี่เป็นอ้อยเป็นแก้วน้ำอ้อยตึงสดเลยสวิตลาวาครับจะแก้วแก้วที่ใช้แล้วนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ชิ้นนี้ตัด ลายออก เป็นวัสดุปลูกตัวนี้เป็นฝาครอบสูญญากาศครับควบแน่นลดการคายน้ำนั่นเองครับ อ่านี่ครับใช้แก้วตัวแข็งหน่อยนะครับนะ แก้วยี่สิบสองออนซ์ครับตัวนี้ที่ขายอ้อยเลมอนแก้วละสามสิบห้าบาทนั่นเองครับนำมา ใช้ ตัดเลยครับเรายังไม่มีอุปกรณ์หัวแรงที่ ลายออกครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เราดู ได้แล้วครับ นี่คือวัสดุ ภาชนะที่เราจะบรรจุวัสดุปลูกครับ ตัวนี้เราก็นำไปใส่แกลบดำครับ ใส่มาเกือบเต็มนะครับ ใส่มาพอประมาณแล้วก็แทรกเข้าไปครับ ไปนะครับ จากนั้นก็ ประมาณนี้ครับ เศษสามในสี่ของภาช นะ ชนะเพาะชำครับสามในสี่ส่วนแกลบดำจะลงไปอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ ตวงน้ำ ประมาณครึ่งของวัสดุปลูกครับอันนี้ใช้แก้วตัวที่ ใช้ทำวัสดุ ปลูกเลยนะครับแก้วขนาดเดียวกันมาตัดทำหนองน้ำครับก็ครึ่งของวัสดุปลูกครับ ใส่ลงไปเดี๋ยวสักพักเขาก็จะลงไปเต็ม ชื้นไปเลยครับ หรือถ้าเราไม่ตวงแบบนี้นะครับใช้แกลบดำที่ผสมน้ำข้างนอกเลยให้ความชื้นกำพอหมาดๆเกาะตัวกันพอหมาดๆครับไม่ไม่เละไม่แหลกน้ำไม่ซึมมาตามง่ามมือนะครับนั่นคือความชื้นพอดีเนาะไม่ต้องใส่แฉะมากครับ นี่คือน้ำซึมลงไปแล้วครับ ต่อไปก็ จะเป็นชำไปเลยครับ ใช้ไม้นำก่อนนะครับแหย่ลงไป แหย่ลงไปเกือบสุดครับไม่ต้องสุดครับ แล้วก็นำกิ่งของมิ้นท์ครับมิ้นท์ที่เราตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ร้อยแล้วครับชำลงไป ปึ๊บ กดสักนิดหนึ่งครับ โอเคเรียบร้อยครับถ้า เพื่อให้มันเอ่อนะครับผมจะหยอดน้ำตามลงไปนิดนึงเพื่อให้ รูที่เรา เจาะเมื่อกี้กระชับขึ้นครับกับลำต้นเสร็จเรียบร้อยนะครับชำไปแล้วตอนนี้ก็ควบแน่นครับป้องกันการคายน้ำครับ เพื่อที่จะไม่ต้องรดน้ำนั่นเองครับอยู่ได้เดือนหนึ่งก็น่าจะพอครับ ปิดลงไปเรียบร้อยครับได้แล้วครับ นี่คือวิธีการเพาะชำ มิ้นท์ครับหรือว่า พืชชนิดอื่นก็ได้นะครับในแบบสูญญากาศหรือแบบควบแน่น ก็คือป้องกันการคายน้ำนั่นเองครับไม่ต้องรดน้ำอีกเลยจนกว่าเขาจะงอกรากเตรียมเอาไปลงดินได้เลยครับ ประมาณหนึ่งเดือนเนาะ ตอนนี้อ้อยตึงสดก็ ทดลองครับ สวีทลาวา อ้อยสดมิกเลมอนครับ เรียบร้อยครับ <laughs>